สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธมนวรรณ จันทกาว อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 เลขที่ 29 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบนิเวศ ส่งอาจารย์ธนชัยตาระบบนิเวศคือการอยู่รวมกันของสิ่งมีชีวิตในหนึ่งหน่วยพื้นที่ ซึ่งก่อให้เกิดความสัมพันธ์ต่อสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และปฏิบัติสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อมเกิดการถ่ายทอดพลังงาน และการหมุนเวียนของสารต่างๆ จากธรรมชาติสู่สิ่งมีชีวิต องค์ประกอบทางชีวภาพคือ สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น พืช สัตว์ มนุษย์ เห็ด รา โดยโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศแบ่งออกเป็น 3 ระดับ 1. ผู้ผลิต 2. ผู้บริโภค 3. ผู้ย่อยสลายสารจุลินทรีย์ 2. องค์ประกอบทางกายภาพคือสิ่งไม่มีชีวิตในระบบนิเวศ เช่น ดิน น้ำ แสง อุณหภูมิ ห่วงโซ่อาหารคือ ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในเรื่องของการกินต่อกัน เป็นทอดๆ จากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทำให้มีการถ่ายทอดพลังงานในอาหารต่อ ห่วงโซ่อาหารมี 4 แบบ 1. ห่วงโซ่อาหารแบบผู้ล่า 2. ห่วงโซ่อาหารแบบปรสิต 3. ห่วงโซ่อาหารแบบเศษอินทรีย์ 4. ห่วงโซ่อาหารแบบผสม สายใยอาหารคือ พลังงานทั้งหลายในระบบนิเวศ เกิดจากแสงอาทิตย์ พลังงานทดแทนแสงถูกถ่ายทอดโดยการเปลี่ยนรูปเป็นพลังงานศักย์สะสมไว้ในสารอาหาร และมีความซับซ้อนมากๆ แสดงว่าผู้บริโภคลำดับที่ 2 และ 3 มีทางเลือกในการกินอาหารได้หลายทาง ความหลากหลายของระบบนิเวศ โครงสร้างของระบบนิเวศในแต่ละแหล่งของโลกมีความแตกต่าง โดยบางแหล่งเป็นภูเขา ที่ราบ ทะเลทราย ทะเลสาบ และทะเล ทำให้เกิดระบบนิเวศที่หลากหลายบนโลก ระบบนิเวศในน้ำ 1. ระบบนิเวศน้ำจืด 2. ระบบนิเวศน้ำทะเล